เฮโยก็สวัสดีครับผมกับผม KaiBOOK นี่เองเนื่องจากว่าผมขี้เกียจไปหน่อย เลยไม่ได้ทำอะไรมากเออโอเคครับผมมาอ่านกันต่อ <coughs> นั่น เอาจริงดิ ฮ่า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  ใหญ่นั่น นี่คือตัวเดียวกับเฟนริวที่ฉันสู้ในดันเจี้ยนขั้นตำนานสินะ ถึงเจ้าหนูนี่จะตัวเล็ก แต่ฉันก็สัมผัสได้ถึง ความคล้ายคลึงกัน ก็ ห้อง เหี้ยหมานี่วะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาจริงปะเนี่ย อยากจะมาสู้เคียงข้างฉันไหมเจ้าหนู ห้อง โอ้ไม่เน็ตกาก ยา โอ้ไม่เน็ตกากอีกแล้ว สุดยอดเน็ตกูโคตรดีเลย ฮู้ เอาเลยเฟนริว นี่คือ จุดจบของแก
ฉลาดดีนี่ ที่ใช้การอัญเชิญต่อสู้กับมัน แต่ต่อให้นายจะเอาชนะบอสของดันเจี้ยนขั้นเริ่มต้นนี้ได้ ก็ไม่ใช่ว่านายจะมั่นใจได้ขนาดนั้นหรอกนะ
รู้แล้วน่า มันเป็นดันเจี้ยนขั้นเริ่มต้นก็จริง แต่ฉันก็เคลียร์มันแบบโซโล่ได้ ฉันจะต้องแข็งแกร่งให้มากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่ง รอพี่นะ มายุ
ที่สำคัญไปกว่านั้นนะซึคาสะ ฉันจะตั้งชื่อเจ้าหนู นาเรีย นายจะตั้งชื่อเจ้าหนูนี้ว่าอะไร
ชื่อเหรอ งั้นเอาเป็น ลูเฟน ฉันจะตั้งชื่อนายว่าลูเฟน ถึงมันจะเป็นการเล่นคำกับเฟนริวก็เถอะ เอาละวันนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนดีกว่า ไปแลกหินเวทมนต์ นี่กับของอร่อยอร่อยมาให้มายูกัน
ฉันเองก็อยากได้ของหวานเหมือนกัน
ห้อง
เอ๋ นี่เคลียร์ดันเจี้ยนแบบโซโล่เองจริง ๆ เหรอคะ
ครับ นี่เป็นหินเวทมนต์เพื่อเป็นหลักฐานว่าผมไปรวบรวมมันมาเอง ผมขอแลกมันกับเงินหน่อยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ช่วยรอสักครู่ ระหว่างที่ฉันเอาพวกมันไปแลกนะคะ
คุณนี่เนาะ นี่เข้าไปพิชิตดันเจี้ยนแบบโซโล่ได้ทั้งทางที่แค่เลเวลสี่นี่นะ คุณครับ เหมือนมีคำพูดอยู่บนหน้าเธอยังไงอย่างนั้นเลย เอาละ จัดการนู่นนั่นนี่เสร็จแล้วก็กลับกันดีกว่า หือ โอ้ไม่นะเน็ตกูกายก็ ตรงนั้นมัน ทำไมไม่มาเข้าทีมกับพวกเราล่ะ โฮชิ โฮชิกาเนะ หญิงคนนั้น เธอเป็นคนที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้อาวุโสอันดับหนึ่ง โฮชิอากาเนะลิน
โทษทีนะโทโดคุง ฉันไม่สนใจอะไรในตัวนายสักเท่าไหร่
อะไรนะ เชดเจ็บจี๊ด นายตรงนั้น ฮะ คิซารากิ อือหือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
ช่วยรอสักเดี๋ยวสิ คิซารากิคุง
เออสวสวัสดีครับคุณโฮชิอะเออโฮชิกาเนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้าหาคุณ
แต่ฉันตั้งใจ จริง ๆ ฉันอยากจะมาเจอนายอยู่แล้วล่ะ
เอ๊ะ
ฉันได้สายมาจากพนักงานต้อนรับที่ฉันรู้จัก เธอบอกกับฉันว่ามีผู้ awake เข้าไปในดันเจี้ยนคนเดียว ทั้ง ๆ ที่แค่เลเวลสี่ ฉันแน่ใจว่านายรู้นะว่าฉันกำลังหมายถึงใครอยู่ คิซารากิคุง
กูอ่านจบแล้วกูเน็ตโคตรเน็ตกากเหลือเกินโอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ผมขอจบก็เพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายวัยรุ่น